พุทธก็สีอะไรอ่ะ
กูเป็นสีดำเหรอ
เออ
ไม่นะ ก็สี อ๋อ เออ ใช่
แล้วกูอ่ะ
น้ำเงิน น้ำเงิน
แล้วเราอ่ะ
อ้าวแคน น้ำ
น้ำเงินใช่
สงสัยเมื่อกี้ไปเติม วี ไอ พี มาไงเติมวี
เออ
ไอ พี ไป support support เออ
จะบอกว่าความจริงเว้ยกูจ่ายไปไอ้นี่ กูเนี่ย
ไปสนับสนุนคนสร้าง map มาเมื่อกี้
ก่อนก่อนหน้านี้กูเพิ่งไปจ่ายไปสามร้อยนี่เองสามร้อย Steam Wallet อะ
เออ
กูเลยสีแดงเลยเห็นไหม โอเค ไปไปไปก็สวัสดีนะครับ วันนี้
ต่อจากคลิปเดิมอะ
เราดู ดูไป map สอง
ภาคสองนะครับ
เริ่มเหมือนเดิมเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ใคร
ไม่
อะไร
นี่มัน map เดิม
ไม่ใช่ chapter สอง
อ๋อ
เข้าไป map เดิม
อะไรอ่ะ
ผีมา
หลังจากที่มาถึงที่เมือง
ผีมา
ทุกคนก็ตายไปแล้ว
ใครมันจับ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 อะไรอ่ะ
กูเสียวกูกินเลยเหรอ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ตอนนั้นเรายังโผล่ เรา
อ๋อ ตอนนั้นมันให้เรามาทาง มันห้ามเราทางนี้ไง นี่ objective Search for Survivor ไปหาคนที่รอด
อ๋อตอนนั้นทุกทุกคนตายไปหมดเลยใช่ไหม
อืม
สงสัยเกิดเหตุเหตุการณ์แบล็คเอาท์เกิดขึ้น
มันมีมันไวเอาหรือเปล่า
Black out ไหมฮะ <laughs>
ไอ้ไวเอาเนี่ยมันไวเอาเนี่ยมันในหิมะนี่นะ
ไม่มีผู้รอดชีวิต
ไม่ใช่ไวเอานี่คือแบบว่ามันมีแบบโดนแบงอะ
กูได้ยินเสียงกระจกแตกอะ
แป๊บนึง
ข้างในบ้านหลังเนี่ย
หืม ก็จริงมันน่าจะให้ crowbar มาสักอันนะ
เออ มาฟาด นี่ไง เอ้ย มีประตูเปิดอยู่ตรงเนี้ย เพื่อน เนี่ยประตูเปิดอยู่
มัน มันคงไม่มี tunnel อะไรอีกนะ มันแบบ
New objective follow the
follow the gunfire
gunfire อ๋อ เสียงปืน
หืม
แล้วเสียงใครตดอยู่วะเนี่ย
เสียงยิงปืน
ยิงไหมสองนัดเนี่ยนะ พระเจ้าแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย ใครพูดชิด
เฮ้ยเฮ้ยใกล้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  เช็ด
ได้ยินคนพูดชิด ใครพูดชิด ใครปวดอึมา
ขี้ศักดิ์สิทธิ์
แม่งมี jump scare ด้วยแต่พวกมึงไม่เห็นกันอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไหนกูยังไม่รู้เลย
ดูไม่ทันโทษ แล้วคน แล้วคนเปิดอึไปไหนละ นี่ปะ
เอาแล้วมันจะอ๋อ
เดี๋ยวจะที
<laughs> ใครปวด
New Detective talk to the survivor
Talk to the survivor อ๋อ นี่ไง
อ้าว
อ้าว
อ้าว ว่าไงเพื่อน
แล้วตรงนี้มันก็ talk ได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
Join. Alright, I just need some gas. There's some in the sewer mains area. If you get me some, I'll get you out of here. Alright, so something was going through this town. Don't know where it came from, but yeah,
เวฟหา ของอะไรสัตว์เนี่ย
อ้าว
I, I'd watch my back.
มันมีบทพูดไหมใครมันเราไม่ได้ยิน
So, well, good luck.
กูรัก
มาดูเดี๋ยว
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
กูรักไอ้สัส กูรัก
อะไรนะ
เอ้ยเอ้ย ดูแมปก่อนดิ
กู
ดูแผนที่ก่อนเลย
ไม่ใช่มันมีมันมีมันมีพูดนะว่า something is going on อะไรมันพูดนะแต่มันเบา
เออแล้วมันอะไร
เอ้ยไม่ดู ไม่ดูแผนที่กันเลยเหรอ
มีแผนที่ด้วยเหรอ
ฮะ
นี่ไง
อ้าว
เนี่ยดูดิ
you are here
ก็ต้องเดินข้างหน้ามีทางแยกก็
เมนเทนนะ
อาตวะ
มีสามทางที่ไปได้ ก็ไป
เป็นเทเนต
แล้วนัดไปไหนแล้ว
ก็ถุงว่าง
มีอะไรบ้างไหมนัด
นัดลงมาแล้วเหรอ นัดเจออะไรบ้างไหม
มันทำ
คืออะไร
เฮ้ย
มีลายเซ็นมีแจกลายเซ็นด้วยคนเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> จากลายเซ็น
กูว่าแล้วมันต้องมี
เอา
tunnel ใช่ไหมนี่อะไร tunnel
ไม่มีอะไรเลย
นี่มันเคนไททัน
เอาพวกมึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่นี่
ประเด็นคือกูขึ้นไม่ได้เฮ้ย เสียงอะไร
อะไร
กูขึ้นไม่ได้
อะไร
ช่วยกูด้วยขึ้นไม่ได้
คน
อ่ะได้ละ
นี่ไง narrative find something to open the door ก็ไอ้นั่นอะ
ไม่คอนโทรล
with with อะไร
เมื่อกี้เสียงอะไรตุ้มอ่ะ
ถ้อยเสียได้ไหม ไม่ได้ ต้องหาโคบาหรือเปล่า หาโยนแก้วนะ นัดใช่ไหม
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กู
เอาแก้วไปเปิดประตูได้ไหม
เก็บอ่ะ
<laughs> เอาแก้วทุบประตูให้แตกไง เกี่ยวเปล่าวะ
อืมหรือว่า
อ๋อ
ไม้อะไม่ใช่
เนี่ยน่าจะอยู่แถวทางนี้แหละเพราะว่าเรายังไม่ได้มา
นี่ ใครอยากเป็นผู้กล้า เข้าไปเลย
ครับผม
อ้าวเข้าไปเลย
เลือดอ่ะ
อุ้ย
เอาเลือดไปเปิดประตูอ่ะ
อุ้ยไป
แค่เนี้ย
ขอบคุณครับ
ไหนหาให้ทั่วๆดิ มีอะไรไหม ไม่มี
ตู้เซฟด้วยวะ
กินฮะ
เงียบ
ตา เออขอ
ไม่มีอะไรเลย ไปเถอะไป
เออ
หรือว่าจะเป็น
มันไม่มีอะไรเลยอะไปเถอะไป
ที่
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรที่มันอยู่เนี่ย
อ่ำ
ไหน
ไป
นี่มัน
ใช่ฮะ
ไม้จิ้มฟันนี่นะ
โอ้
<laughs> ไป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 
กินเดี๋ยวกิน
ว่านี้มันน่าจะใช้ปลดตะแกรงแล้วก็เอาตะแกรงไป
ทำตามที่เขาบอกเถอะ <laughs> ไปงัดประตู ใช่ไหม
ปกติงั้นประตูมันต้องคอบาร์ไม่ใช่
ประตูแม่งอยู่ไหน
อ๋อไม่ใช่
เหรอ
ก็ไอเนี่ยแหละ
อ้าวไปทางไหนวะ
อาร์ต นี่ปะอ้าว
อ้าวมึงเอาไปเลย
สวนแล้วตกน้ำเหมือนกัน ฮึบ
อ่าไป
อ๋อไม่ใช่นี่ขอโทษนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น
อ้าวโคบาที่ใคร
นี่ไง เปิดเลย เอ้ย นั่นน่ะประตูสีฟ้า ไปเลย
อ้าว ไม่ได้อ่ะ
สัตว์
ไม่ใช่
มันต้องไปตะแกรงแน่เลยใช่ไหมตะแกรงอ่ะ
ต้องไปตัดตะแกรงวะ
ตะแกรงนี่หรือเปล่า
ตัดแม่งเลย
นี่ไง
เออ
นี่ไง มันมี
อะไรอะ
ไหน เนี่ย
ไหนอะ
แล้วขึ้นไปยังไง
แล้วแล้วไอ้นี่จะเอาไว้ไหนอ่ะ
เอาไปด้วยปะ
เออเรือ
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ถือให้
เรือเอาไงหรือวางไว้
วางไว้ข้างนอกก่อน อย่าให้
ทุบ
เรือ
มันตกน้ำ
ตะแกรง
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
แล้วก็มัน find something to open the door
อ๋อ อ๋อเดิมเดิมเดิม
with
ไปเดี๋ยวลองไปตะแกรงตรงนี้ก็ได้มาลองดิ
เรางัดไอ้นี่ไหมไม่ได้
ไม่ได้งัดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่ะมันตัดไม่ได้อ่ะมันหนาไปป่ะ
ตะแกรง
เนี่ยอืม อืมอืมอืม
อืมลองตะแกรงอื่นนะไม่ใช่หรือ
อึ๊บ
น่าจะเป็นตะแกรงท่อใช่ไหม
โอ้ยโทษ
หรืองัดตู้เซฟอะอ่ะ
อ้าว อ๋อ
ไปกันเถอะ
เฮ้ยจุ สวยแล้วตกน้ำเออ ไม่ได้
อืม อืม
เสียง อะไรเอ่ย
เฮลิคอปเตอร์นะ
แล้วเนี่ย สักบานหนึ่ง
อ่ะลองเอาตู้เซฟนะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ได้
มันไม่ใช่เปิดกล่องเหรอ
มีใครมีอะไรเจออะไรบ้างอ่ะ
มันจะขวดนะ
อ้าวนี่ไงนัด
ฮะ
นัดหยิบไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
ทำไมนัดเงียบจังเลยอ่ะพูดหน่อยดิ
กินข้าวอยู่อ่ะ
อ๋อ มันหยิบโคบาไปแล้วอ่ะ
อ่ะไปไปไปเปิดเปิด
ไม่บอกใครเลย
อ่ะกูว่าไอ้ pillar น่าจะใช้หลังจาก นี้
Now go inside that vent.
อ้าวไปไหนกันนะหายไปแล้วอ่ะ
แต่ต้อง
เลเตอร์มาห้องประตูสีฟ้า
นี่ไง
อืมแล้วไปถึงไหนวะ
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ยทำอะไร
กูเอา pillar มาปลด
อ๋องั้นไปตามทางนั้นเลยไปดิไป
เราจะเต้นนะเอาไปไปไป
มาเดี๋ยวมา
<laughs> ใครดำหน้ากัน
เราเนี่ยแหละ
เอาวันนี้นะ
ระวังมีรูอยู่ข้างหน้าอุ๊ยจุ๊บ
ชิบ
รู้ไหม กูเยอะป่ะ
รูเด็ก
เฮ้ย New objective
กราฟเด็ก
Grab the gas can
grab the gas can gas can นี่ปะนี่มันเบียร์
ฮะ
ไหนวะ Yes can
นี่ไง gas can
อ่ะไป
อ้าวล่วงไปอยู่นี่อยู่นี่ข้างหลัง
ไปดิ ไปแล้วอ่ะมันเปิดแล้วอ่ะ
อยู่นี่โอ้ยหยิบมา
ไป
เสียงอะไร หรือเปล่า
gas can gas can
เหมือนเหมือนได้ยินเสียงสัตว์ประหลาด เอ้ยมองไม่เห็นทางว่ะถือ gas can นะใครก็ได้ถือนะ <laughs>
ไปนะ เฮ้ยรอด้วย
อ้าว
เออ
อืม
โอเคไปละมาแล้วมาแล้วมา
แล้วกราฟไว้กราฟไว้ด้วยกราฟไว้
อ่ะใครเปิดประตู
อ่ะ
เปิดไม่ได้เหรอ
รอ other player อยู่
อ้าวมัน ติด
มาใกล้กว่านี้หน่อย โอเค
นะ
มันเกี่ยวอะไรกับ gas can เนี่ยไม่ เข้าใจ
The gas can on the table, I'll pick it up later. Now, you need to head for the surface.
เฮ้ย
I'll meet you up ahead.
บ่นอะไรเนี่ย
อะไรนะ
อ๋อมันบอกว่ามันมันมันได้มาหา gas can เนี่ยไอไอเนี่ยไอ เอ็น พี ซี เนี่ย
ระวังตรงนี้เหรอ
อืม
อืม
วางไว้อย่างนี้เลยเหรอ
แค่นี้ ขอบคุณ
ก็เนี่ยมาข้างหลังอะ
อ๋อ
ว่าตรงนี้ต้องพัง ไม่พังนะ
เอ้ยเอ้ยเสียว ไปเลย มีลิฟต์มันต้องให้เราเปิดลิฟต์ชัวร์
อ่ะไปไปไปลิฟต์อีกแล้วเหรอนี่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 เราเข้ามาในบ้านจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ลิฟต์ เนี่ยลิฟต์แก
เนี่ยลิฟต์
กดเลย โอ้
เรื่องที่
Find a way to start
ไฟ เจเนเรก็
ก็ต้องมี
generator
generator อ่ะ มีเครื่องซักผ้าเงี้ย
อืมโหเยอะมากห้องนี้ใหญ่มาก โหแล้วมันทางอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
จะจำทางได้ไหมไหนมาอันนี้ดิ ลองอีก
นี่นี่มันน่าจะเป็นห้อง generator นะเนี่ยเพราะว่ามัน ดูใหญ่
เอา crowbar มาเปิดวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูกดไปแล้วอันหนึ่งนะ
นี่อะไรเนี่ย อ๋อเหรอ
ใครยิงปืน
ไม่มี ไม่มีคน
I want to have this on record.
โอ้
There's a psycho running around the place and, and the cops aren't picking up calls. The hell is going on?
พูดเลย
อะไรอะไร what the hell is going on
บ่นอะไรเนี่ยฮะ
ไปไปหา
แล้วห้องเนี้ย แล้วห้องเนี้ย ห้องเนี้ย
นะครับ
เจอแล้วที่เปิด generator เปิดไปหนึ่งละ เปิดแล้ว generator
อุ้ยอะไร แกอีกแล้ว เอาเหรอ เรามาไหนแล้วไม่รู้อะ
เอ้ย
นี่ไงอีกอันหนึ่ง แต่แต่
ต้องมีอีก
รีบเปิดยัง
สาม
มีสามมันเหรอ
มั้งไม่รู้อะเผื่อเพื่อกลับเมืองข้างคอน
นี่ไง
น่าจะใช่นะ
ลองดูที่ลิฟต์กันไหม
ดูที่ลิฟต์กันไป
น่ะได้ละ มาเลยมาเลยรีบรีบ
มันอยู่ทางไหนเนี่ยลืมละ นี่ปะ
เดินตามทางมาเลย
ไหนวะ
อ๋อ เย่
ไหนวะไหนวะ
อยู่นี่
งง
อยู่นี่
ไหนไหน
ประตูใหญ่ ประตูใหญ่
ไหน
ต้นแกอยู่ไหนเนี่ยนี่นี่หันหลังมา
ห้องเครื่องซักผ้าเห็นห้องห้องเครื่องซักผ้าอยู่
มานี่
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว
อ๋อว่าไงครับคุณโอ๊ตรอเพลินเลยสิครับ
อืมอืมอืม
อืมใช่แล้วล่ะอืมอ่ากดลิฟต์ดิ
อืม
ไม่กดวะ อ้าว Wait for other player อ้าวนัดมาเข้ามานัดเข้ามาก่อน
นัดเข้ามา
อ่า
นัดดูแบบเก่ามากแบบอะไรวะ
อ่า
แล้วไงต่อ
เออไม่กด
อืมกิน
นี่ไง
ถ้าใครโดนลิฟต์หนีบตายเนี่ย
<laughs> นัดโดนลิฟต์หนีบตาย
พัง
พัง ตามสูตร พังตามระเบียบ
อ้าวนั่นตามระเบียบ
นั่น ตามระเบียบมาห้องไหนเนี่ย เฮ้ย ลิฟต์นี้ด้วย ต้องไปหา generator แน่เลย ห้องอะไรเนี่ย เออ
สรุปคือเราเป็นนักสืบสวนจริงๆใช่ไหมเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ มันนำ
ตำรวจจะเป็นตำรวจเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละไม่มีอะไรเลย เอาไปกูเข้าด้วยความมั่นใจเลยเนี่ยแบบมัน
เออรอด้วยดิ โอเคมาละ
อืม
ทำไงต่อ
อ้าว
เนี่ยก็เค
New objective
Find something to open the door
Find something to open the door with
เอกแล้วอ่ะ
โคบามีทุกแห่งหน with the door with
Open the door นี่ใช่ไหม พูดถึง door นี้ปะ
the door with อะไรสักอย่าง
เฮ้ยไปไหนกันแล้วอ่ะ อ๋อ
กำลัง find something
แล้วที่เปิดประตูก็ต้องเป็น crowbar ปะ
นั่นเด็
หรือว่าคีย์บอร์ดเลยไหม
โคบา
เอาคีย์บอร์ดฟาดประตูเลยไหม
<laughs> ออกไม่ได้
อ้าวประตูไปแล้วเหรอ เอ้ย เปิดแล้วเหรอ
โคบาเปิดแล้วยัง
ใช้ประตูฟาดเลยเอ้ยไม่ใช่ใช้เก้าอี้ฟาดเลย
โคบาอยู่ไหนวะเนี่ย อืม โคบา
อ้าว
หืม
ทางแม่งลงไปเนี่ย
เอามาโคบา
คุณนายอยู่ไหนเนี่ย มันต้องอยู่ตามเชลฟ์นี่ปะ อ้าวเนี่ยจะดิบเหมือนเดิมปะเนี่ย ใช่ ต้องมีอะไรอย่าง
อะไรอยู่ตามท่อลม
มีมีท่อลมด้วย
อืม something เหรอ
ขวดโค้กเลยไหม ไม่อยู่อะโอเค
แม่งบอกไว้ที่ว่าเราหาอะไร
อ่าอ่าโคบา
แต่มาคุยคุยโทรศัพท์แบบ
อ่า โคบา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอเคแล้วเริ่มโอเคแล้วดีขึ้นเยอะเลย
ไปแล้ว
อะไร
เริ่มเสียว
อืม
เรายืมเป็นเพื่อนด็อกเตอร์แล้วกันนะ
ใจเริ่มติดคิดไม่อยู่ crowbar ไม่มี
ไม่นะ <laughs> หรือว่าจะจบคลิปแล้ว เพื่อ
การเล่นของเราอาจจะจบลงที่ตรงนี้ก็ได้
นัด หายไปไหน
ว่านัดนัดนักจะเป็นคนที่สามารถหา crowbar ได้
นัดเชี่ยวชาญ
ชมชอเรื่อง crowbar
ได้ได้
นาน
ฮะ
กูเจอแล้ว
ไหนไหน
ไอ้ตรงที่ใครไม่รู้มากับกูเมื่อกี้ใครอะ
กู
<laughs> นั่นแหละ
เจอตรงไหนอะ
แม่งเนียนเนียนมาก อยู่ตรงแถว shelter เนี่ย
เฮ้ยได้ crowbar แล้วนะเว้ย yes
เอาไปเดินไปด้วยความมั่นใจ
แล้วนัดอะ
โอเคนะครับกลับมาแล้ว
แล้วนัดกัน
ได้ crowbar แล้ว
เฮ้ย
อ่า
โอนวันนึงรอกัน
Wait for the other people หล่อเหมือนกันนะเนี่ยมึงอะตัวดำ ไอ้เกิดมึงมีเงาดำๆติดตามด้านหลังละ
ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยหลอดนะเนี่ยจริงๆอะ
ไหนอะ
มันมีคนตัวใหญ่ขี่หลังมึงอยู่อะ
โม
ตัวดำๆเนี่ยมึงไปดูในคลิปได้เลย
มีแต่ด็อกเตอร์กับนิวบี้เนี่ยไป
ไป
กูก็เห็น
ไปดิ
อะไรนะ
ไปโดด
Alright, alright, alright.
อ้าว
แล้วมันมีคนบ่นอีกแล้ว
So there's a ventilation shaft across the elevator shaft. I'm trying to go through that.
อ้าวแล้วมันพูดมาจากไหน
เฮ้ยกลับมาห้องเดิมใช่ไหม นี่มันห้องเดิมมันเนี่ย
ไม่นะมันไม่ได้พัง
ไม่ใช่มันเอ้ยเอ้ยมันไม่ได้พังนะ
อุ้ยกู เจอ
I think it's time to say what actually happened. When we found the body in the underground church and took it in to examine it, we didn't secure it and some kind of parasite escaped. We're gonna burn in hell for this.
เอาใหม่สิ
บ่นอะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่ ฟังไม่ทัน มันบอกว่าเมื่อเราเจอศพที่ร่วงลงสู่พื้นดิน
หวัดดีทุกคน
When we see the body at the ground
ต้อ งลงกระโดดลงไปปะ จะตายไหมเนี่ย
ใครวะเนี่ยคุณ
When we see the body at the ground
จะตายไหมเนี่ย
แล้วใครโดดลงไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
นัดเหรอ
นัดอ้าวยัง
ยัง
อ้อนเล่นอะไรอยู่
ใครจะเจออนิโมใครจะไอ้นั่นเป็นคนแรก
อ่ะกูเปิดเองกูคนไทยปะ
ใครอ่ะ อ้าว
เอา
จบแล้วอ่ะ
เราหลุดไปแล้ว
อ้าวไม่เป็นไรกูไปด้วย
นัดเป็นไงบ้าง
อ้อนเล่นอะไรอยู่
ตาย
ใช่เหรอ
ฮัลโหล
อืมตาย
อ่ะแล้วเราอ่ะ
เกิดใหม่ปะวะ
เต้องโดดอะ
นัดอ้อนเติ้ลเล่นอะไร
โอ้ย
อ้าว
อ้าว
อยู่ครับ
ตายคือจบเกมว่ะ
อ้าจบนี่เราแพ้เนี่ย
จบบริบูรณ์ไปกลับบ้าน
ไปแพ้แล้วแบบสองมา
เลิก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 จบจบจบ
เลิกพอแล้วจบ
อ้อน
แพ้แพ้คนนี้ผมยอมครับผมยอมไปละ
แพ้เลย
อ้อน
ยอมเลยเพราะแพ้เพราะว่า